ทีนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าพี่หลองเนี่ยมีจุดเริ่มต้นของการชกมวยยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ด้วยความดิ้นรนแม่มาทำงานที่ระยองมาตัดอ้อยมาหักข้าวโพดก็มาตามแม่
อืม
มีมวยมีอะไรก็ไปต่อยมวยตามระยองตามอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยเศรษฐกิจแม่เราก็ต้องต้องไปไปทำงานเราก็ตามแม่ไปด้วย
มาทำงานครับ แล้วนี่ก็ แล้วก็หนีออกจากแม่เลยอยากมาอยู่ค่ายมวย
คือมาจากกาฬสินธุ์เลยใช่ไหมไปอยู่ระยอง
มาอยู่สระแก้วก่อนแม่มาหักหักข้าวโพดรับจ้างอะไรเพราะตอนนั้นผมก็ประมาณย่างสิบสามจบปหก
อ๋อสระแก้ว ครับ อ๋อเราไม่ได้ชกมวยตั้งแต่ห้าหกขวบเหรอ
ก็ชกอยู่ครับแต่ทีนี้ก็ออกจากค่ายมาตามบ้านนอกแล้วก็พอดีแม่มาทำงานก็หนีตามแม่มาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ คืออยู่บ้านนอกเนี่ยเราชกมวยอยู่แล้วคือจุดเริ่มต้นของการชกมวยที่ที่กาฬสินธุ์เนี่ยเราเริ่มยังไงครับ
ครับ ปู่เป็นนักมวยครับ
อ๋อปู่เป็นมวย
พ่อก็เป็นนักมวยแต่ปู่ก็ชื่อวันพิฆาตแก่นนรสิงห์
วันพิฆาตแก่นนรสิงห์
ครับ
อุ้ยค่ายใหญ่ค่ายดัง
ปู่ก็เคยอยู่ขอนแก่นก็ชกมวยมาแล้วพ่อแม่อะไรก็ต่อยมวยหมดพวกพ่อพวกพี่น้องเขานะครับ
ครับ อืมอืมอยากก่อนที่เราจะไปอยู่สระแก้วเราชกได้กี่ครั้ง
ก็เยอะนะครับเคยไปอยู่ค่ายเกียรติสกุลแก้วหลายๆค่ายที่อยู่ร้อยเอ็ดน้าขายไส้กรอกอยู่ก็เลยเอาไปอยู่ร้อยเอ็ดด้วยแม่จะไปทำงานครับแม่จะมาทำงานที่สระแก้วนะมากับแม่ไหมพอดีจบปหกก็ออกมาเลย
ครับ อืม คิดหนักไหมที่จะต้องตามแม่ไปสระแก้ว
ง่ายคนติดแม่ครับสมัยก่อนติดแม่ครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนก็ไม่เกี่ยวไม่สนพอไปอยู่สระแก้วปุ๊บได้ชกมวยด้วย
ครับเพราะ มีมวยมีมวยเยอะมากสระแก้วแถวอรัญแถวสระแก้วแล้วมีมวยที่หนึ่งแล้วหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านจัดมวยเยอะมาก
อ่าอ่าอ่าแล้วเรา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 เข้าไปอยู่ในวงการมวยที่สระแก้วได้ไงเพราะว่าแม่เราก็ทำงานคนละคนละฝั่งเลย
ครับ มันมันมีครับมันมีมวยงานวัดเขาจะขับรถสองแถวประกาศมวยนะครับเด้อมีมวยนะครับเปรียบมวยวันนั้นวันนี้บ้านคลองยายอินต่อโพนทองนะสองสามที่ในกลุ่มตรงนั้นครับ
อืม อ่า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  อ่าอ่า ตื่นเต้นไหมได้ชกครั้งแรกที่ที่นอกถิ่นตัวเอง
ตื่นเต้นธรรมดาส่วนมากก็ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างครับ
ไฟแรกที่ชกสระแก้วจำผลการชกได้ไหม
น่าจะชนะครับ
ไปแจ้งเกิด
แล้วก็ติดต่อกับผมอยากอยู่ค่ายมวยค่ายใหญ่ผมเลยติดต่อกับลุงหลวงที่เป็นกรรมการมวย
เราติดต่อเองเลย
กูเดินเข้าไปขอผมอยากอยู่ค่ายมวย
ตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบสามครับจบปหก
อ๋อเริ่มเริ่มโตแล้วแล้วแล้วเราไปรู้จักกรรมการคนนั้นได้ไง
เขามาห้ามบ่อยมากห้ามมวยครับ
อ๋อที่สระแก้วที่เราอยู่ตรงนั้นนะอ
ที่สระแก้วครับมีมวยืไหนลุงหลวงเขาจะไปห้ามไปห้ามไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเบอร์เขาไว้ครับ
ม อ่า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  เราคิดเองขอเองเลย
ขอเองแล้วตอนนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์เรามีตู้หยอดเหรียญครับ
อ่า
ทีนี้บ้านแกก็อยู่ติดเขมรนู่นครับชายแดนเขมรแม่ผมก็อยู่ระยองทีนี้ผมย้ายไปอยู่ระยองทีนี้
ครับ จากสระแก้วไปอยู่ระยองอีก
ครับผมหนีออกจากแม่มาเลยคืนนั้นครับ
เฮ้ยแล้วก็เราติดแม่ไม่ใช่เหรอ
ครับผมไม่บอกผมอยากด้วยความนี้คือจริงๆนะผมนั่งรถสองแถวมาเลยเป็นรถเมล์นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มาลงตรงสี่แยกโพนทองเลยโทรหาลุงหลวงที่เป็นนักมวยนะครับเขาก็เลยขับมอไซค์มารับผม
อืม ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทกันมาก
อย่างครับ
แค่ได้เจอกันเวทีมวยได้ห้ามเราบ้างได้คุยกันนิดหน่อย
ครับแล้วก็นั่งรถไปเขาทั้งร้องไห้ไปด้วยกูไม่น่ามาเลยเพราะว่ามันบ้านเขาอยู่ไกลมากครับมีแต่เขาแล้วมีทางลูกรังไกลเป็นหลุมเป็นบ่อขึ้นลงห้วย
คือขี่มอเตอร์ไซค์มารับเราอะนะ
ครับ
เอาแล้วเราไปเชื่อมั่นเชื่อใจเขาได้ไงยอมยอมหนีออกจากแม่มา
ไม่รู้ตอนนั้นผม ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เหมือนว่ามีความฝัน
ความฝันมันอยากมาชกมวยหรือหรือยังไงไม่รู้
ตอนตอนนั้นนักมวยคนไหนเป็นนักมวยในดวงใจเลยที่เราเห็นว่าเฮ้ยเขาเก่งมากเขาดังมากเราอยากจะเดินตามเขาเนี่ย
ยังยังครับยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีทีวีนะครับนานๆที
ยังเหรอ อืมแค่แค่คิดว่าให้ให้
อยากเป็นนักมวยอยากอยู่ค่ายใหญ่
ให้เราได้เป็นนักมวยอาชีพอยู่ค่ายมีมาตรฐานอะไรอย่างงี้
อยากอยู่ค่ายมวยค่ายใหญ่อยากไม่ให้มีมวยที่แบบว่ามวยเส้นสมัยก่อนมวยเส้นมวยมวยมวยกรุงเทพมากินกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อ่าอ่าเอาแล้วเราได้พูดคุยกับแม่ก่อนไหมว่าเฮ้ยแม่ผมอยากชกอะไรเงี้ย
แม่ผมผมจะไปอยู่ค่ายมวยเด้อค่ายใหญ่จะไปอยู่บ่ลูกวันว่าสักพักผมก็ไปเลย
อ่าอ่า
ครับ
ไปมาไงครับถึงมาอยู่กับเสี่ยแขก พี เค
เขาไม่มีมวยเสกนุก็เริ่มไม่มีมวยวันเฉลิมก็หนีบ้างไปอยู่โน่นไปอยู่นี่บ้างอะไรนี้ก็เหลือผมกับเพชรลุงเสนุว่าหาคนมาซื้อดิผมเลยขับรถมาเลยมาคุยกับลูกพี่แต่ลูกพี่นี่จะอัดฉีดผมตั้งแต่ปีห้าสามห้าสี่นะ
ครับ อืมอืม ลูกพี่เนี่ยหมายถึงเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรือง
ใช่ครับ ครับแต่ก่อนยังไม่มีค่ายแต่แกคือว่าตามเล่นแล้วก็มีอะไรผมจะโทรหาเขาบอกครับนี่ครับเสี่ยครับผมจะชกนะครับเอาทองไปห้าบาทนะผมต่อยกับวิสันเล็กทองสามบาทบ้างแต่ละอาทิตย์แกจะโอนให้ไฟละหมื่นไฟละห้าพันให้ค่าบำรุงตลอด
อ่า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  อืม โอ้ คือโอนให้โดยที่เขาไม่ได้ได้อะไรเลย
ครับผมก็ยังงงว่าแก
ไม่ได้ให้เราใช้สีเสื้อไม่ได้อะไรเลย
แกก็ยังสุดยอดนะครับ
เพราะว่าเขาอาจจะชอบในสไตล์การชกของเราพออยู่กับเสี่ยแขกมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมในในสำหรับชีวิตนักมวยของเรา
ครับ ก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับมันทำให้เราแบบว่ามี entertain ขึ้นหลายๆอย่างครับอยู่ค่ายกรุงเทพบ้างหลายๆอย่าง
อืมอืมอืม ออกนอกลู่นอกทางไหมเพราะว่าตอนเสี่ยแขกทำค่ายอยู่ที่สิบสามเหรียญพระรามเก้าตอนนั้นมวยดังๆเยอะเลย
ไม่นะพี่อย่างผมถึงเวลาซ้อมผมก็ซ้อมครับถึงเวลาผมไปผมเมาเนี่ยผมต่อยเสร็จผมก็มีเมาบ้างสมัยก่อน
อือฮึ อืม อ่ะธรรมดา
ครับ
เรื่องทั่วไปอยู่แล้วของวัยรุ่น
ถึงหกวันเจ็ดวันนี้ผมก็เข้าค่ายซ้อม